คุณสุภลักษณ์มองยังไงครับถ้าเป็นคุณสุทินฮะ
คือผมคิดว่าเหตุผลที่คุณสุทินมาเนี่ยมันสอดคล้องกับสถานการณ์ เริ่มตั้งแต่ เราต้องไม่ลืมนะครับว่าประเทศของเราเนี่ยผ่านการรัฐประหารมาแล้ว2 ครั้งในรอบ เกือบ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วกองทัพเนี่ยควบคุมการเมืองอยู่เกือบจะเบ็ดเสร็จนะครับในความหมายในความเห็นของผมเนี่ยเพราะฉะนั้นหลักการที่เสนหกว่าเนี่ยมันยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยในประเทศไทยนะครับคือ หลักพลเรือนเป็นใหญ่ civilian supremacy หมายความว่า รัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งรับอาณัติจากประชาชนมาเราจะต้องดำเนินนโยบายแบบนี้ความมั่นคงเลยไปอย่างนี้ศัตรูแห่งชาติเป็นอย่างนี้กำลังจะสร้างกำลังทหารแบบนี้ คือมันไม่มีอยู่ มันไม่อยู่จริงเพราะนักการเมืองพรรคการเมือง ไม่ได้เสนอสิ่งนี้กับประชาชนหรือเสนอแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำ
ก้าวไกลไม่ได้เป็น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น การตั้งคุณสุทินก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีปัญหากับกองทัพมาสองครั้งสองครานะครับตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมาจนถึงพรรคเพื่อไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เขามีความรู้สึกกองทัพมีความรู้สึกผมคิดว่าโดยรวมๆไม่ค่อยดีและไม่ค่อยไว้วางใจพรรคเพื่อไทยสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะต้องคิดก็คือว่าทำอย่างไรจะให้กองทัพเนี่ยรู้สึกว่าเขายังเป็นต่ออยู่ในทางทั้งในทางการเมืองและในทางการทหารนะครับในทางการทหารก็เป็นอยู่แล้วแหละในทางอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องเลือกใครสักคนหนึ่งซึ่งเสมือนหนึ่งไม่รู้เรื่องเลย และ จะไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการใดๆซึ่งตัวเองไม่รู้เรื่องนะครับโปรดสังเกต นายกเศรษฐาใช้คำพูดที่ดีและเหมาะสมผมคิดว่าท่านเข้าใจสถานการณ์อย่างมาก คุณสุทินจะทำหน้าที่ในการประสานงานระหว่างรัฐบาลกับกองทัพคุณจะเห็นสองอย่างเนี่ย
นี่รัฐมนตรีกลาโหมนะ
รัฐมนตรีนะครับคือตามหลักการเนี่ยรัฐมนตรีก็ควรจะเป็นผู้บังคับบัญชาเหล่าทัพถูกไหมครับเพราะว่ารับแมนเดตจากประชาชนมาจากการผ่านการเลือกตั้งเนี่ยมีอำนาจแต่ในประเทศไทยโครงสร้างไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับพรบกลาโหมปี
ครับ
2551 เนี่ยอย่างที่เสนบอกว่าไม่ได้ให้อำนาจใดๆเกี่ยวกับรัฐมนตรีเลยนะครับไปนั่งเป็นพระอันดับเหมือนทำหน้าที่คอยรับทุกสิ่งทุกอย่างที่สภากลาโหมและคณะกรรมการแต่งตั้งนั้นนะไปเสนอรัฐบาลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น การเลือกคุณสุทินมาในสถานการณ์นี้ผมคิดว่ามันเป็นแมสเสจที่ชัดเจนที่พรรคเพื่อไทยบอกกับกองทัพว่าไม่เป็นไรท่านเคยทำอย่างไรท่านก็ทำไปเถิด แต่สิ่งนั้นที่ผมคิดว่ามันน่ากังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมคิดว่า กองทัพอาจจะถือโอกาส ซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือทำเป็นเสมือนหนึ่งไม่รู้เรื่องนี้เขารู้นะครับไม่ใช่เขาไม่เคยไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นในกองทัพกองทัพใช้จ่ายเงินยังไงงบประมาณเป็นแบบไหน
รู้ดีที่สุด
จริงๆพรรคเพื่อไทยรู้แล้วก็มีคนรู้ด้วย แล้วแซงทำเป็นไม่รู้เนี่ยผมคิดว่าผบ.เหล่าทัพต่างๆเนี่ยจะใช้โอกาสนี้ในการ abuse อำนาจของตัวเองด้วย โดยที่คิดว่ามันอาจจะเกิดเรื่องไม่ถูกไม่ต้องหลายๆอย่างนะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยจะไม่กล้าแตะต้องเพราะว่าก็ถูกรัฐประหารมา2 ครั้งแล้วเนี่ย
คือสัญญาณชัดเจนจากการที่ส่งคุณสุทินไปนั่ง
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะส่งสัญญาณประนีประนอมส่งสัญญาณว่าไม่ยุ่ง ทำไมไม่เลือกบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ไม่ได้เพราะว่า ความเป็นทหารเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมคิดว่าวิกฤตจะลำบากใจมากๆเลยว่าตกลง represent ใคร ในการเป็นผบ.ในการเป็นรัฐมนตรีกลาโหมใช่ไหมครับว่า มาในโควต้าพรรคเพื่อไทยแต่ว่าเป็นคนของ
ลุงตู่ <laughs>
<laughs> ทำงานยังไงอ่ะ แล้วจะรับนโยบายจากรัฐบาลแบบไหนจะคุยกับคนในพรรคยังไงแล้วก็คุยในคนคุยในโควต้าผมว่า line of command มันจะยุ่งมันจะมากผมว่าท่านเองก็ลำบากใจนะครับถ้าเกิดว่าแต่งตั้ง ในอดีตนายทหารซึ่งอยู่นอกระบบการเมืองแล้วเขาต้องเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วจะทำหน้าที่เป็นแค่ผู้ประสานงานหรือประสานงานระหว่างใครกับใครผมคิดว่าอาจจะทำให้เรื่องมันยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นก็ได้
แล้วในมุมที่ว่าผบ.เหล่าทัพอาจจะไม่ยอมรับพลเรือน มันก็เป็นประเด็นเล็กๆถ้าเทียบกับสิ่งที่ส่งคุณสุทินมาแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างมันยังคงเดิมไอ้เรื่องนั้นเรื่องเล็กมากเหรอครับพี่คุณสุภลักษณ์
คือไอ้การจะว่ายอมรับหรือไม่ยอมรับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า คุณสุทินแสดงตัวแบบไหนด้วยนะครับว่าถ้าคุณสุทินแสดงตัวว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความมั่นคงและการทหารเนี่ยทหารจะต้อง test ว่าคุณเชี่ยวชาญจริงหรือเปล่าการยอมรับมันจะมาแบบนี้คนที่มี background จากการทหารเนี่ยถึงจะถูก test แบบนี้ แต่คุณสุทินมี background มาจากนักการศึกษาเป็นครูเพราะฉะนั้นทหาร take it for granted เลยคือทึกทักก่อนเลยว่าไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่เป็นไรน่ารักท่านพูดอะไรก็น่ารักเพราะว่าท่านไม่รู้เรื่อง เมื่อเป็นเช่นนั้นผมคิดว่าผบ.เหล่าทัพจะสบายใจมากกว่าที่จะบอกว่าเขาเสนอมาจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญผู้รับผิดชอบผู้กำศึกสงครามมา เชื่อผม <laughs> มันจะเป็นแบบนั้นผมคิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้ถ้าคุณสุทินทำตัว น่ารัก ก็จะอยู่ในอำนาจได้
เป็นผู้ประสานงานเหมือนที่นายกบอก
ผมคิดว่า
<laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้น
message ชัดเจนแล้วก็ mandate ชัดเจนมากนะครับ
คืออย่างนี้เราคุยกันเนี่ยไม่ได้ด้อยค่าความสามารถคุณสุทินเลยนะในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองมาหลายสมัยแล้วอย่างถ้ามันจะมีข่าวที่ท่านจะเป็นกระทรวงศึกษากระทรวงวัฒนธรรมหลายคนก็เห็น จากความสามารถที่ท่านทำมามันก็ดูจะตรงสายงานของท่านแต่พอมาเป็นกลาโหมเนี่ยมันก็จะถูกตั้งคำถามแบบนี้